วันนั้นเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง อ่านเปิดออกมาแล้วแบบ
เออรู้สึกตกใจนิดนึงเพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนเพราะปกติจะเย็บเย็บปักถักร้อย จิบชาเออร์เกรย์อ่านหนังสือยามบ่าย
เออ กินกับมาการองนะฮะใส่ชุดโลลิต้าพองๆ
ก็นั่งแบบน้องแมวตัวใหญ่
เอ่อมีลูกไม้ติดที่ร่มอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
ช่วยบิวให้ให้ให้มันให้มันครบองค์ประกอบนิดนึงนะ
อายจัง ก็จะมีพ่อบ้านหล่อๆมานั่งดูแลอะไรอย่างงี้ไม่เคยทำอะไรอย่างงี้มาก่อนเลยค่ะ
เออ อันนี้เข้าขั้นเป็นโอตาคุแล้วนะ เริ่มเริ่มไป
พ่อบ้านต้องใส่หูแมวกับหางแมว
เริ่มเริ่มไปไกลแล้วนะ อ่ะ เจ้าหญิงบุญเรือนโฉมนะฮะอย่างที่บอกว่าน่ารักสดใสเรียบร้อยขนาดนั้นนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะฮะ รู้ไหมว่า เจ้าหญิงบุญเรือนโฉมพูดว่าอะไร ฮะ จะบ้าเหรอ ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ไหมมันยังไม่ครบนะ อุ้ย โกรธอะไรขนาดนั้น
น้องๆพูดคำหยาบอะเจ้าหญิงเพอโฉมไม่พูดคำหยาบ
<laughs> เออ อ่ะให้ทายให้ทายว่าเจ้าหญิงบุญเรือนโฉมพูดว่าอะไร
เอาทาย
ฮะ ว่าว่าพี่เหรอ มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอการที่ถามคนดูแล้วโดนด่าว่าจะบ้าเหรอวะนะ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าหญิงบุญเรือนโฉมเนี่ยจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอแน่แล้วเธอพูดอะไรออกมา
ใครเนี่ยนะ
Gangnam style เหรอ
오빤 Gangnam style.
รู้สึกว่าจะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
เจ้าหญิงผู้เลอโฉมจัดให้